ปุถุชนย่อมเห็นตนในวิญญาณอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมเห็นรูป เวทนา สัญญา สังขาร โดยความเป็นตน เขามีความเห็นอย่างนี้ว่า นี้แล เป็นตัวตนของเรา แต่ว่าตัวตนของเรานี้มีอยู่ในวิญญาณนี้ ชื่อว่าย่อมเห็นตนในวิญญาณ เปรียบเหมือนแก้วมณีที่เขาใส่ไว้ในหีบ ละถึง ชื่อว่าย่อมเห็นแก้วมณีในหีบฉันใด บุคคลบางคนในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเห็นรูป เวทนา สัญญา สังขารโดยความเป็นตน ละถึง ทิฏฐิและวัตถุนี้เป็นอัตตานุทิฏฐิที่สี่ ซึ่งมีวิญญาณเป็นวัตถุ อัตตานุทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิ ละถึง เหล่านี้เป็นสังโยชน์แต่ไม่ใช่ทิฏฐิ ปุถุชนย่อมเห็นตนในวิญญาณอย่างนี้ อัตตานุทิฏฐิมีความถือผิดด้วยอาการยี่สิบเหล่านี้